สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเอาแล้วชนบทอดีตผู้พิพากษาลั่นจะลาออกจากที่ปรึกษาแม่แตงโมล่าสุดอดีตผู้พิพากษาโพสต์ข้อความถึงคดีแตงโมอีกครั้งระบุว่าขออนุญาตครับคดีน้องแตงโมหากคุณแม่แตงโมซึ่งเป็นผู้เสียหายเพียงคนเดียวขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการและขอค่าสินไหมทดแทนจากผู้ที่อยู่บนเรือตามปวิอาญามาตรา 44/1 คุณแม่แตงโมแทบไม่ต้องทำอะไรในคดีเลยและทนายโจทก์ร่วมก็เพียงแต่นั่งเฉยๆดูพนักงานอัยการว่าคดีดังกล่าวแต่หากคดีดังกล่าวมีการสืบพยานโจทก์โจทก์ร่วมและจำเลยเสร็จสิ้นไปแล้วศาลพิพากษายกฟ้องจะถือว่าคุณแม่แตงโมฟ้องเท็จไหมถึงตอนนี้ผมยินดีเสนอตัวเข้าไปเป็นทนายจำเลยให้คุณแม่แตงโมครับที่ผมโพสต์ข้อความนี้เพราะมีข่าวสะพัดว่าคุณแม่แตงโมจะไม่ฟ้องคดีเองหากข่าวนี้เป็นความจริงผมจะได้ไปขอลาออกจากการเป็นที่ปรึกษาของคุณแม่แตงโมทุกวันนี้ผมยังไม่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นทนายความของคุณแม่แตงโมเลยครับผมคงไม่ผิดคำพูดที่ผมได้พูดกับสสเต้นะครับผมยินดียืนเคียงข้างกับสสเต้ครับพร้อมทั้งยังได้ระบุข้อความอีกว่าผมและประชาชนทั่วไปค่อนประเทศต้องการรู้ว่าน้องแตงโมของผมตายเพราะสาเหตุอะไรจะเป็นอุบัติเหตุประมาทถูกทำร้ายร่างกายหรือถูกฆ่าหากศาลพิพากษาว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรผมรับได้หมดแต่เสียดายที่ผมไม่มีสิทธิ์เข้าไปเผือกในคดีนี้แต่ผมมีสิทธิไปเขียนหนังสือเรื่องศึกษาคดีจากเรื่องจริงของคดีดังเพื่อหาทุนให้แก่ชมรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีที่ผมเป็นประธานชมรมครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ